ถ้าเกิดว่า wave นี้สามารถปรับตัวต่ำกว่า low นี้ได้ มีโอกาสสูงมากๆนะครับ ที่ราคาจะปรับตัวลงต่อตาม ทิศทางนี้ได้สุดๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Rich Man นะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมต้าเองนะ วันนี้เราจะมาอัปเดตทิศทางของ Bitcoin นะครับผมในส่วนของตัว Elliott Wave หลังจากที่เมื่อวานเราดู เทคนิค Basic Technical ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนตัวของ Elliott Wave กันก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เมื่อวานก็ได้ไปดูว่ามัน มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปอีกหรือไม่นะครับผมถ้าเกิดเราดูจากบริบทของกราฟแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เราก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามันไม่สามารถขึ้นไปต่อได้นะครับ พยายามจะขึ้นในช่วงนี้นะครับ ไซเคิลช่วงนี้พยายามจะขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีแรงเทขายออกมา เยอะมากๆนะครับทำให้ราคาขึ้นไปไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ราคาก็ได้ปรับตัวลงมา ซึ่งตอนนี้ เรามาดูภาพใหญ่ก่อนเนาะว่าตอนนี้เรามองว่าตรงนี้เป็นขา C นะครับ ที่จะปรับตัวลงมาต่อ ถ้าเกิดว่าดูใน time frame 1 ชั่วโมง1 วัน นะครับ ก็จะเห็นว่า เราว่าตรงนี้เป็นขา C นะครับ ลงมาในลักษณะของ expanding diagonal นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ 1 ชั่วโมงเนาะมาดูไซเคิลย่อยๆ ตรงนี้นะครับ ที่เราได้ตีไว้ นะ ตอนนี้ผมมองว่าขา C มันจบตรงนี้นะ แต่ว่ามันยังมีอีก scenario หนึ่งที่มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อ นะ มีอยู่2 scenario นะครับ ก็คือ 1 ขา C จบแล้ว แล้วก็ กำลังจะปรับตัวลงมาเป็น wave 5 ย่อยในคลื่นสุดท้ายแล้ว เพื่อที่จะจบ ขา C ใหญ่ แบบสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขา C ย่อยนะ โอเค เราจะเห็นนะครับว่าราคามันพุ่งขึ้นไปแล้วก็กำลังปรับตัวลงมา ถ้ามันเป็นอย่างนี้นั่นหมายความว่า ตรงนี้ก็มาเป็นแบบลักษณะคล้ายๆ expanding เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ 1 2 3 2 3 4 5 อันนี้ตีไปนะครับ ไม่มีคลื่นย่อย ผมก็ ตีไปแบบด้วยตาเปล่าๆก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 5 เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนิดนึง นะครับ แล้ว ตรงนี้ก็ จะจบ 1 ลง 2 1 ขึ้น 2 ลง 3 4 5นี่นะ ก็จะมีประมาณนี้ให้เห็นเส้นด้วย นี่ครับ เรามองว่าราคาอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ในทิศทางแรกนะครับ กรณีที่ราคามันจบแล้ว แล้วก็กำลังจะปรับตัวลงมา ซึ่งเรามองได้ 2 แบบนะครับว่ามันจะจบ 5 ตรงนี้เลย ก็ได้ หรือจะลงไปตาม Fibo ที่เราตีไว้นี่ถึง 12,000 นะครับ หรือ 15,000 นะที่เป็นไปได้มากที่สุด หรืออาจจะแค่ลงมาเป็น double bottom ตรงนี้ เนี่ยเพื่อนๆลงมาแล้วเป็น double bottom แล้วก็ขึ้นไปเลยก็ได้ นะแล้วก็จบตรงนี้ แต่ว่าดูจากช่วงนี้นะก็อาจจะต้อง sideway กันยาวๆนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงนี้แหละ ผมค่อนข้าง bias ว่ามันน่าจะเป็น double bottom มากกว่า เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ผมจะ มา action อีกทีหนึ่ง ในกรณีของ future นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าราคา มันย้อนปรับตัวขึ้นไปเนี่ย นะครับ ปรับตัวขึ้นไป retest อย่างน้อยช่วง 88 70 78.6 นะครับ 88.7 ช่วงเนี้ยประมาณ 21,600 อีกครั้งหนึ่ง 21,400 อีกครั้งหนึ่งก็ น่าจะ ได้เปิด position กันสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ปลายนี้เลยนะครับ ถ้ามันทะลุไปอีก เราก็สามารถมองว่า ขา C ตรงเนี้ย นะครับ ขา C ตรงเนี้ยยังไม่จบได้นะ เราจะมองว่าตรงเนี้ย มันไปในแบบนี้ได้ 1 2 3อ๋อเดี๋ยวขออภัยครับ ลงไป 1 2 3 4 5นะครับ ไปแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็จบ 4 นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นไปได้ สักประมาณ 40% นะครับ เหลือจะ 50-50 เลย แต่ผมค่อนข้างมองว่าราคาเนี่ย มันจะลงไปมากกว่านะ เมื่อดูจากภาพโดยรวมแล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปได้มี rejection ขึ้นไปชัดเจนเนี่ย ในขณะที่ wave ตรงนี้นะครับ ยังไม่ปรับตัวลงไปต่ำกว่า low ของขา B นะครับ มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ผมวาดไว้เนี่ย ได้นะครับ ขึ้นประมาณนี้ได้ อาจจะไม่ถึง 24,000 แต่ก็คือปรับตัวขึ้นไปต่อได้เยอะพอสมควร นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผม อยากจะมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาเป็น double bottom มากกว่าการที่จะปรับตัวลงไปถึง 15,000 หรือ 12,000 เนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม การที่มันเป็น double bottom นั่นหมายความว่า wave 5 ตรงนี้มีโอกาสที่จะ fail wave 5 ในขาย่อยนะครับของคลื่น 4 ตรงนี้ มีโอกาสที่จะ fail มากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า 2 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ 2มันค่อนข้างที่จะ extension มากๆนะครับผม2มันค่อนข้างที่จะใหญ่ยาวมากๆ เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากๆที่ wave 5ตองคลื่น 4 จะ fail นะครับอาจจะเป็น double bottom หรือต่ำกว่านั้น แล้วก็ราคาก็ปรับตัวเป็นขาขึ้นในไม่ช้านี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองของผมมุมมองหนึ่งเนาะ เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับ รวมๆแล้วก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนของ Elliott Wave นะครับผมก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะ ว่า คิดเห็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมจะมาวาดภาพปิดท้ายให้ก่อนก็แล้วกันสำหรับใครที่ อยากได้ภาพที่ชัดเจนนะครับที่ผมมองไว้ก็คือ1ลง2ขึ้น ลง3ขึ้น4ลง5นะครับอันนี้ภาพที่1นะ แล้วก็ อันนี้เป็นสีแดงดีกว่า แล้วก็ภาพที่2ขึ้น1ลง2ขึ้น3ลง4ขึ้น5นะครับเป็นสีเขียว มี2ภาพที่ราคามีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุด เนาะอันนี้ลองไป วางแผนกันดูนะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ายังเป็นขาลงได้นะครับการที่จะขึ้นไปค่อนข้างยากพอสมควรแหละ นะ ส่วนเงื่อนไขที่มันจะขึ้นหรือลงนะครับ ก็อยากให้มาดูที่โลขา B เป็นหลัก นะโลขา B ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเวฟนี้สามารถปรับตัวต่ำกว่าโลนี้ได้ มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่ราคาจะปรับตัวลงต่อตาม ทิศทางนี้ได้ สุดๆนะครับ แต่ถ้าราคากลับตัวในขณะที่ยังไม่ทำโลต่ำลงให้เฝ้าระวังนะครับราคาจะมีการปรับตัวขึ้นไป เกิน 22,000 ได้นะครับโอเคนะก็จะมีประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อยากสนับสนุนผมนะครับเพื่อนๆสามารถ กด สมัครสมาชิกหรือ All Member ได้เลยนะครับอ๋อขอไป กดสมัครสมาชิกหรือว่า Membership ได้เลยนะครับช่วงนี้กินกาแฟ All Member บ่อย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจคอร์สนะครับผมที่เราพูดถึง การเลิกล้างพอร์ตตลอดชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำมา EP ที่ 1 แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีก 2-3 EP ก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสนใจที่อยากจะดูเดี๋ยว มีลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ รักทุกคนสวัสดีครับ